วันนี้เราอยู่กันที่ร้านสิเหน่ค่ะ เป็นร้านอาหาร feel สไตล์แบบธรรมชาติเลย คือต้นไม้เยอะมากค่ะทุกคนดูจากด้านหลังของแอมซีวันนี้นะคะเรามาทานอาหารเช้าค่ะ เรามากันแต่เช้าเลยนะคะ เปิดกันด้วยนี่เลยค่ะ เมนูเครื่องดื่มสิเหน่นะคะอื้อหือ โอ้โห หน้าตาน่าทานอย่างเดียวไม่พอค่ะ รสชาติดีด้วยนะคะ และ signature ที่แอมชอบมากนี้เลยค่ะทุกคนนี่มาเป็นพวงแบบนี้เลยเป็นเซตอาหารเช้า ใครที่แบบว่าไม่อยากทานอาหารหนักๆนะคะ นี่เลยค่ะ ไข่ลวกค่ะ คือนึกถึง feel อารมณ์แบบว่า ร้านกาแฟสมัยโบราณ ร้านกาแฟที่แบบเป็นบ้านเก่าๆที่เราชอบไปนั่งสมัยก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าเขาอะยกมาไว้ในร้านอาหารเลยค่ะ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยเซตเนี้ยคือราคาหลักสิบเองนะคะทุกคน ถือว่าราคาเนี่ยเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้แล้วก็แบบราคาน่ารักมาก นี่นะคะเซตนี้จะมี สี่ อย่างนะคะ ก็คือจะมีไข่ลวกค่ะ มีเป็นชาไทยนะคะ แล้วก็มีเป็นเซตชาล้างคอแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นในส่วนของขนมปังปิ้งนมแบบนี้นะคะ อร่อยมากทุกคน และวันนี้นะคะแอมมากับเพื่อนโตอีกแล้วค่ะ นี่คือเป็นเซตอาหารเช้านะคะ คือน่ารักมากๆค่ะทุกคน ต้องบอกว่าที่เนี่ยมีทั้งข้าวแกงเนาะ แล้วก็มีแบบเป็นเซตติ่มซำมีเซตอาหารเช้าแบบนี้ คือแต่ละเมนูคือหน้าตาน่าทานมากทุกคนดูสิ
ต้มปลา
ข้าวต้มปลาก็มีคือเนื้อปลาเยอะๆ เนื้อปลาชิ้นโตๆมากค่ะทุกคนดูสิ ไข่กระทะก็น่าทานนะคะ แล้วก็ก็ยังมีนี่เลยค่ะ ติ่มซำนะคะ เป็นเซตติ่มซำอันนี้นะคะ ไข่ตุ๋นนะถ้วยละ ยี่สิบห้า บาททุกคนคือถูกมาก คืออยากให้ทุกคนได้มาลองทานอาหารที่ร้านนี้ข้าวต้ม น่าทานมากทุกคน อืม อร่อยมาก แล้วดูอันนี้คือข้าวต้มเป็นข้าวต้มกระดูกหมูนะคะทุกคน อืม อืม เนื้อหมูคือนุ่มมาก คือกัดไปคือหลุดออกจากกระดูกเลยอะ